สวัสดีครับนะสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะ D.I.Y สไตล์ช่างโจนะจะมาพาเพื่อนๆแกะพาเลทนะครับ พาเลทวันนี้ที่จะมาพาแกะนะครับ จะเป็นพาเลทที่ค่อนข้างที่จะ เป็นพาเลทเนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วก็ ตะปูเกลียวนะฮะตะปูนะจะเป็นเกลียวนะ จะเป็นเกลียวซึ่งจะถอนออกยากมากนะครับสำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆ D.I.Y หลายๆคนประสบปัญหาอยู่ก็คือถ้าไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เนื้อแข็ง แล้วถ้าเป็นตะปูเกลียวแบบนี้นะครับ มันจะถอน ยากมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้ากล้องไม่ซูมนะ จะเป็นตะปู เกลียวประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นเนื้อมันจะเป็นเกลียวนิดๆนะ เป็นสังเกตดูนะครับ มันจะเป็นเกลียวเกลียวนิดนึง นี่นะครับ แล้วถ้า ไป ตะปูตัวนี้ไปใช้กับไม้เนื้ออ่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเจอไม้เนื้อแข็งแบบนี้ จะถอน ยากมากนะเพื่อนๆจะถอนยากมาก ผมก็จะใช้ตัวอุปกรณ์ถอนพาเลทตัวนี้นะครับ ที่ช่างโจทำขึ้นใช้เอง และเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำขึ้นมาใช้เองได้นะครับ เพื่อใช้ในการงัด พาเลทนะครับ เพื่อนๆทำไม่ยากครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีด้ามยาวครับ ก็ด้ามก็ต้อง แข็งหน่อยนะครับ เป็นเหล็ก หนาหน่อยถ้าไม่หนาก็หาอะไรมาดามแบบนี้นะครับ ไม่งั้นถ้าเจอไม้เนื้อแข็งแบบนี้นะครับ งอแน่นอนครับ งอแน่นอน วิธีการงัดก็เหมือนเดิมนะฮะ เราก็จะ ไล่งัด จากแบบนี้นะอันนี้ช่างโจได้งัดไว้แล้วนะครับ มันจะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเหล็ก งัดตัวนี้นะครับสามารถที่จะงัดไม้เนื้อแข็งได้นะเราค่อยๆงัดจากฝั่งนี้นะครับ แล้วก็งัดไล่ไปเรื่อยนะครับ ก็จะงัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ช่างโจได้งัดไว้ให้ดูแล้วนะครับ ดีว่าเพิ่งคิดได้ว่าเดี๋ยวมาแนะนำเพื่อนๆงัดพาเลทไม้เนื้อแข็งกันดีกว่านะครับ แล้ว เดี๋ยวมันจะมีช็อตเด็ดอีกนะครับ ในกรณีที่ ตะปูนะมันจะ ฝังอยู่นะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูใกล้ๆนะครับ ถ้าตะปูที่ฝังอยู่แบบนี้นะครับบางทีมันก็ งัดไม่ออกนะครับเพราะว่ามันแน่นมากครับ มันแน่นมาก อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่างโจ DIY ขึ้นมาเหมือนกันนะ ค้อนตีตะปูนะแล้วก็มาเชื่อม ใส่กับเหล็ก ท่อนะ ท่อแป๊บน้ำนะ แล้วมันก็จะทำให้ ถอนง่ายนะถอนง่าย ถอนขึ้นได้ง่ายๆเลยเพราะมีตัวนี้รองครับ แต่ในกรณีที่ตะปูเกลียวแบบนี้นะครับกับไม้เนื้อแข็งนะบางทีเรางัด ไม้ ออกมาแล้วนะจะมีตะปูอยู่แบบนี้นะครับแล้วเรา ก็ตะปู ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีสนิมนะสนิมเยอะแล้วนะหัวมันก็จะจับไม่อยู่นะหัวก็จับไม่อยู่แล้ว นะหัวจับไม่อยู่ ก็จะมีวิธีถอนนะครับเพื่อนๆเอาคีมล็อกนะ มางับมา ตัดไว้แบบนี้นะครับ ล็อกไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เอาตัวเนี้ย เอาตัวงัดตะปูเรานะครับค้อนงัดตะปู ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็งัดขึ้นนะฮะมันก็จะขึ้นได้ เห็นไหม จะขึ้นได้ จะแน่นมากครับตะปูเกลียวแบบนี้ จะงัดยากนะก็จะมีวิธีนี้ช่วยนะ คือถ้าเรางัด จากค้อนที่ตะปูธรรมดามันงัดไม่ขึ้นครับหัวมันจะ บานแบบนี้นะมัน ดึงแล้วมันก็ ลูดขึ้นมาเลยนะครับมัน เป็นสนิมนะเป็นสนิม นะเพื่อนบางคนก็ใช้วิธีตัดทิ้งเลยนะ ตัดทิ้งไว้ในไม้ถ้าเกิดว่าเราเอาไป ใช้นะเรา เกิดว่าไม่จำไม่ได้ว่าตะปูมันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวไปโดนเครื่องนะ โดนใบ เลื่อยของเรานะก็จะบินได้นะครับก็จะบิน แต่ถ้าเราจำได้เราหลบเอาก็ได้นะหลบเอาก็ได้ แล้วก็จะมีช็อตเด็ดอีกนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะสงสัยนะว่า ถ้าเป็น ฝั่งหนึ่งนะในตัวงานยากเลยนะ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นไม้แนวเดียวกันหมดนะมันจะ ไม่สามารถที่จะ เสียบ ตัวงัดพเลทเข้าไปได้นะ นะให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับจะงัดไม่ได้นะ ใช้อุปกรณ์งัดตะกี้ไม่ได้นะแต่เราต้องทำการงัดออกหนึ่งอันก่อนนะ เนี่ยถ้าเป็นไม้เต็มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งด้วยนะครับตะปูเกี้ยวอีกต่างหากนะครับ แบบนี้นะเพื่อนๆก็จะต้องเอา ตัวนี้ออก งัดตัวนี้ออกอันหนึ่งก่อนนะจึงจะ ใช้ตัวงัดพเลทของเราสวมเข้าไปในนี้ได้นะครับ สวมเข้าไปจึงจะงัดตัวต่อไปได้นะ งัดได้นะเราต้องเอาออกอันหนึ่งก่อนนะฮะ ต้องเอาออกอันหนึ่งก่อน แล้วก็จะมีวิธีเอาออกนะครับถ้าค้อนตีตะปู เคาะเลยนี้แตกแน่นอนครับค้อนตีตะปูตอกแตกแน่นอน เดี๋ยวจะมีวิธีแนะนำนะครับวิธีทำ เราก็วางเหมือนเดิมนะฮะเราเหมือนเดิมนะ วางไปเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ แล้ว เรานำไม้ตัวที่เรางัด แล้วนะครับไปวางข้างล่าง ไปวางข้างล่างเพื่อที่จะ ยกระดับขึ้นมาแล้วเราก็จะเคาะไม้ลงไปนะครับ เราไปวางข้างล่างแล้วนะครับ จะวางรองแบบนี้นะครับ แบบนี้ ระวาง ไม้ แบบนี้นะตัวนี้ก็ปล่อยให้มัน วางแค่ระดับนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยมันไปเพราะเราจะเคาะตัวนี้ลงนะฮะเคาะตัวนี้ลง ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะวางตรงไปเลย แล้วก็เคาะลง ก่อนเคาะนะฮะเราให้หาไม้ ประมาณนี้นะครับ วางบนไม้เพื่อที่จะเคาะลงไปให้ น้ำหนัก ที่ ลงที่ไม้นะครับ เสมอกันสม่ำเสมอนะฮะไม้จะไม่แตกครับถ้าเป็นไม้ธรรมดานะครับไม้ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งไม่ใช่ตะปูเกลียว ค่อยๆเคาะตรงไหนก็ได้นะฮะไม่แตกแต่ถ้าเป็นแบบนี้เคาะไม่ออกครับ มีแต่แตกอย่างเดียวนะครับต้องเอาไม้รองก่อนนะฮะ ไม้รองก่อนแล้วเราก็เคาะที่ ตัวไม้นะเคาะที่ตัวไม้ตัวนี้นะน้ำหนักมันก็จะลงไปที่ไม้ข้างล่างนะเดี๋ยวดูวิธีทำนะครับ เริ่มลงไปแล้วนะฮะ ได้ค้อนใหญ่ๆนี้ก็ดีนะครับผม อย่างนี้ไม่แตกนะ ลงไปแล้วนะเราก็พลิกขึ้นมานะครับ ไม้หนานะฮะแข็งหนักมากเลยนะครับ นี่นะครับไม้มันจะ ไม่แตกนะครับ การร้องไม้เคาะ ไม้จะไม่แตก แต่ตอนนี้อาจจะแตกอยู่นะครับฝั่งนี้พอดี โดนตามันนะครับ ถ้าไม่โดนตาแบบนี้ไม่แตกนะครับไม่แตกแน่นอน ไปก็ใช้ค้อนเคาะออกธรรมดานะผมปกติทั่วไป ก็เสร็จหนึ่งอันนะครับ เพื่อนๆดูตะปูเกลียวชัดๆนะฮะตะกี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูนะฮะ ตะปูตัวนี้นะตัวงานยากเลยนะครับผม งานยากเลย เจอตะปูนี้ก็เซ็งครับผม แต่ก็มีวิธีแกะนะฮะมีวิธีแกะอยู่แต่จะยากนิดนึง ต่อไปก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้งัดเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้ก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ก็เสียบเข้าไประหว่างไม้แบบนี้นะครับ งัดแบบนี้แล้วก็งัดเลยนะครับ ครับ งัดมาได้แล้วนะไม่แตกครับไม้เนื้อแข็งก็ไม่แตก อันนี้แตกคือแตกตั้งแต่ก่อนแล้วนะครับรอยแตกดำแล้ว ไม่ใช่แตกใหม่นะครับ เราก็ถอนตะปูนะเหมือนเดิมนะ เพื่อถอนวิดได้เพื่อนๆก็ใช้วิธีเดิมครับ การแกะพาเลทของเรานะก็ จากการทำให้เพื่อนๆดูนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆลองเอาวิธี แกะพาเลทของช่างโจไป ลองใช้ดูนะลองใช้ดู นะครับรับรองว่าเพื่อนๆ จะได้รับความสะดวกนะครับ การทำงานง่ายขึ้นนะ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆนะ มาลงให้เรื่อยๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบนะถูกใจ ชอบในงานไม้นะ ก็ กดติดตามช่างโจเอาไว้นะเผื่อช่างโจมีไอเดียดีๆนะก็จะเอามาลงนะเอามาฝากเพื่อนๆนะ วันนี้ว่างก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะมาลงเรื่อยๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะชอบกดไลค์ก็ถ้าถูกใจก็ กดติดตามให้หน่อยนะเป็นกำลังใจให้ช่างโจด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม